สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธี ติดตั้งแอป บันทึกหน้าจอนะครับ ก็อันนี้เป็น ตัวอย่างแอป อันนี้เป็นแอปนะครับหาโหลดจาก Play Store ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดู SHOU นะครับ โหลดเดี๋ยวหาให้ดูนะครับ มันไม่มีครับ ก็ต้องโหลดจาก Safari หรือไม่ก็ Google น่าจะได้ครับ แต่ว่าหลาย ๆ คลิปที่เขาทำมาให้ดูก็ มัน เขาให้ทำใน Safari นะครับ โหลด ช้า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  เสียงเปลี่ยนไปก็ ช่วงนี้เป็นหวัดนะ ที่จริงเสียงหล่อกว่านี้อ่ะเราเล่นเราเล่นครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ไม่น่ามีนะครับ อันนี้เป็นแค่ทีวีที่เขาออก stream TalkTalk ครับ คุยกับน้องอยู่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ นะครับก็ นี่เป็นตัวอย่างของ ไอ้นี้ครับไอ้ทีวี นี่ครับเข้า Safari ครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่ากำลังอัดอยู่นะครับ ให้พิมพ์ emu for ios .net net เนี่ยครับ กด go เลยครับ แป๊บนึงครับ ก็อย่าลืมนะครับก็ ปิดแอปออกไปก่อนนะครับแล้วมาที่การตั้งค่า หรือว่า setting นะครับ general หรือทั่วไป เข้ามาที่ วันที่และเวลานะครับ ปิดการตั้งค่าอัตโนมัติ แล้วทำยังไงก็ได้ให้วันที่เป็นอดีตนะครับ เปลี่ยนตัวไหนก็ได้นะครับ กดออก กด Safari กด Get นะครับ กดติดตั้งนะครับ รอสักแป๊บนึงแล้วค่อยกดออกครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าตัวนี้นะครับ มันทำไมอัดเกมแล้วหน้าจอดำนะครับ นี่เข้ามาแล้ว กดเชื่อถือได้นะครับ กดโอเค ที่จริงเขาใช้ iLax เนี่ย ผมก็โหลดแล้วไม่รู้ทำไมทำไม่ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ กด install นะครับ ติดตั้งครับ เดี๋ยวผมลองโหลดไอ้นี้ดูก่อนเนาะ ไอ iLax เนี่ย iLax อะไรไม่รู้นะ confirm ติดตั้งครับ เน็ตบ้านผมเร็ว เร็ว เฮ้ย ได้ไหม นี่ครับ โหลด เป็นไรไม่รู้นะครับ เสร็จสิ้นครับ ลบ เฮ้ย ลบไม่ได้ หรือว่าเครื่องเรา อ๋อ ลบได้แล้ว เฮ้ย มีอะไรที่จะสอบถามก็เข้ามาติดต่อเฟซผมนะ รอสักแป๊บนึง iPad กาก <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชื่อเฟซของผมก่อนนะครับ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ก็อันนี้ครับ เฟซผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอตัวปิดก่อนครับ